นี่สองเลยจับจับจับ นี่
โอ้จะอ่อน
เออโอ้ยพอ เอาทั้งปลาเอาทั้งมะพร้าววันนี้ทีมงานเรา นิยมชมทุ่งเรา
ตำรวจ
เอาทุกอย่าง
ใครไม่รู้
ตำรวจมาจับเราก็ต้องหนีให้เร็วครับ
ส่วนใครก็ไม่รู้
ปลาแล้วก็เต็ม
พอแล้ว
มะพร้าวเต็มนี่ นี่ครับนิยมชมทุ่งแล้วครับโอ้โหนี่ครับ ว้าวขอบคุณเสียส่งครับนี่ เดี๋ยวหลังจากเราเอาปลาเสร็จครับทุกคนเราก็จะเอามะพร้าวน้ำหอมนี่โอ้นี่ตัวนี้ไป นี่ปีน เอา นี่คนปีนมะพร้าวเรามาแล้วครับทุกคนครับ นี่แหละนี่ตัวงามๆนี่ อ่าแผนกปีน เอา หนึ่ง สอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง <laughs> จบเกมไม่ได้ครับทุกคนครับ
แก่นี่แก่
ค่ารักษาวะ อะไรผู้หญิงล่างเนี่ย
กินไฟเหลือ
ยาวขึ้นไหมล่ะมึงอ่ะ อ้าวปีน
ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน
มีดมีป่ะ
ขึ้นแบบไหน
มีดมาแล้วฟันอันมา
ขึ้นแบบไหน
กอดเลยกอดอย่างเดียวกอด
ไม่ต้องกินหรอกครับ ไม่ขึ้นไม่ได้หรอก ละ ขึ้นไป ดึงไป
แตกโคตร
ขึ้นไม่ได้ดึงไป
เฮ้ย
ถุงเท้า
เนี่ยมาไล่ล่างเนี่ย
อีกเอออะไร
ฟังนี่
อีกอ่านะ
ฟังนี่ฟังนี่ ฟังนี่
อันนี้มันอ่อนไปฝั่งนี้ดิ
ฟังนี่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ลงไม่ได้กินหรอก ลงมาไม่ได้กินหรอก
โอ๊ย
ไม่ต้องกินหรอกฮะ
มันไม่มีนะเว้ย
คุณมามีมาด้วย
มีมี
โอ้ยสต็อป
มีเลย
ไป
เอาเนี่ยเอา
นู่นไปเอาตะขอที่บ้าน
ตอนนี้เปลี่ยนแผน ถอยรถมา <laughs> โอ้หมดแรง อีกหน่อยนึง ไม่ได้ <laughs>
เดี๋ยวพิสูจน์ว่าใครจะเป็นคนลาดบุรีนครปฐม
ลื่นไม่ได้เลย
โอ้ โดดพุ่งกอด
ไม่ได้ลื่นลื่น
โอ้
เพราะว่า
อยู่แค่เอื้อมกินไม่ได้ เดี๋ยวไม้ตะขอมาเกี่ยว
ผมหลังดีผมขึ้นเบิร์ดเลย
แต่ก่อนขึ้นอยู่แต่ว่า
เดี๋ยวไม้มาเดี๋ยวไม้ขอมา เอออย่างนี้หน่อยนี่โอ้ย เออ มีอุปกรณ์ทุ่นแรง ก็ได้แล้วบุญท่านหลบ เอา ไปรอรับไปสิห้องน้ำ
รอรับเดี๋ยวรอก่อน
เอา พอ นี่แน่ลูกโดเจ็บ โอ้ง่ายๆปีนให้ลำบาก
ไม่เอาเป็นอันเลยอ่ะ
นี่แหละ น้องมันจะมันจะไอ้นี่เท่ากันเปล่า
เอาลงที่แล้วลูกได้
โอ้
มันต้องอันตรายไปเลย
นี่สองเลยจับจับจับ
ตัวนี้สัก
นี่
โอ้จะอ่อนไปดีหรือมั้ง
ไม่อ่อนหรอก
คุณตันไปเก็บ
ไม่อ่อน
เนี่ยผมขาวมันยังเยอะอยู่ อยู่ประมาณ
เออ
เซียนแถวอ่ะ
เกินพุทธเนี่ย
เออโอ้ยพอ นี่โอ้ย เออของง่ายๆมีทำมาตั้งนาน ปีนหมุมบาดเจ็บหมดเลยเรี่ยวแรงที่เหลือไม่ มาหมดกับตรงนี้แหละเมื่อกี้นี่
เอาล่างได้ไหมล่ะ
จบนี่ครับทุกคนปิดงานนี่โอ้ยเรียบร้อยครับ โอ้สวนมะพร้าวเสียส่งเอาทั้งปลาเอาทั้งมะพร้าววันนี้ทีมงานเรา นิยมชมทุ่งเรา
สักพักตำรวจมาสวนใครไม่รู้
เอาทุกอย่าง ตำรวจมาจับเราก็ต้องหนีให้เร็วครับนี่
ส่วนใครก็ไม่รู้สรุป
ปลาแล้วก็เต็ม
พอแล้ว
มะพร้าวเต็มนี่ นี่ครับนิยมชมทุ่งเราครับทุกคนครับ พอแล้วโอ้ย แล้วเจ้าของเข้ามาเขาจะว่าเอาพอแล้ว
ก็กูเจ้าของนี่แหละ มึงจะถามทำไม กูกูเจ้าของนี่แหละ
ลุงบอกให้มึงพากูมาทำไมเนี่ย
พอแล้ว เออโล ไปทีนี้เดินกลับทีนี้
กูเอามาให้พวกมึงเนี่ย
ไหนแล้วไหนแล้ว
ไม่ใช่
ไหนหรอ
ไม่ใช่
นู่นใต้
อ๋อนุ่น บาร์บี้ เออเรียบร้อยไปทีนี้เดินกลับทีนี้เรา โอ้ยหมดเรี่ยวหมดแรง โอ้ยทำไมไม่เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือเขานั่งกินบนศาลาเข้ามาเนี่ย
งามค่ะวันนี้กระลอกมีวะนี่เจาะ พยายามเจาะ
แต่ไม่เยอะนะถ้าถ้าเยอะนี่ไม่เหลือนะ นี่ครับชมสวนครับเนี่ย
ตัดทิ้งเลยเนี่ย
ทุกคนครับถึงบ้านแล้ว พักก่อนหมดเรี่ยวหมดแรง นี่ครับอาณาบริเวณบ้านเสียส่งโอ้ยงวงเต็มเลยบนเลย พูดนะ บนตันเจ็บม่วง ไม่มะม่วงก็ยังเต็มครับดูดูดิคือโอ้ดิแตงอยู่นี่เอง โว้ นี่ นี่ แตงอยู่ตรงนี้เองนี่เองนี่เก็บไป นี่
เอาอีกว่า
นี่พอแล้ว
เป็นไทย
โอ้ย เดี๋ยวก่อนผมสนใจตรงนี้มากเลยนี่
ไหน
นี่เดี๋ยว
เป็นเล้าไก่เก่า
ก็นั่นน่ะดิมันเท่มากเลยนะ โอ้โหเนี่ย เป็นเหลาไก่เก่าว่าอย่างนั้นครับทุกคนกับแต่ว่า คลาสสิกมาก
นอนสบายไหม
ที่ลงไปใน เลี้ยงไก่ก็คือนี่ ลงไปในบ่อน้ำนะครับทุกคนครับนี่ แต่ตอนนี้คือไม่ทำแล้ว นี่ครับ พิกัดลาดหลุมแก้วครับทุกคนครับใกล้ๆโรงเรียน โรงเรียนอะไรล่ะเมื่อกี้ลืมเลยไหนจะลืม นี่ครับ เป็นโรงไก่เดิม ที่เขายาวๆเป็นอย่างนู้นนะเป็นร้อยไร่ ทั้งเสียส่ง ทั้งปลาทั้งมะม่วง ทั้งแตง เฮ้ย ปีดงม่วงมือตั้น
ปีก็ไม่ไทยคนเอาน้ำใส่ปลายมันใส่
โอ้มีประโยชน์
พวงหน่อยๆอ่ะ
นี่เอาแบบนี้แซ่บนั่นแหละ
มีเพีย
ลูกน้อยๆนี่แหละ
เป็นช่องามตัว
มันมาแข็ง ทีว่าไม่ต้องลูกไง
เดี๋ยวเป็นช่อสิ
มีตุกยางเห็นปะ
โอ้
เอาวะเนี่ยเอาอีกว่า
ตัวน้อยๆมาก็มาเอาลูกเดียวพอ เหรียญน้ำม่วงไปฝากเมียน้อยจากลูกลูกเลี้ยงๆนี่เอ้ยเลี้ยงๆนี่พอดีแล้วนี่
เอาไปเดี๋ยวอยู่บ้านพี่ปาน
เอาน้ำพี่ปลานี่จะไปให้น้อยตั้งหาก เออนี่เด็ดเลยครับเด็ดต้นจัก โอ้โหนี่ครับ ว้าวขอบคุณเสียส่งครับนี่เดี๋ยวจะไปฝากเมียน้อยครับทุกคนครับ นี่ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับทุกคนครับนี่
น้ำใส่ปลาก่อน
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้อีกทีนึงครับ นี่ โอ้เหนื่อยเหนื่อยจริงๆสุมไก่โอ้โห มีหลากหลายมากครับ ฝั่งนี้ก็จะมาเป็นไก่ชนครับทุกคนครับนี่ฟาบฟาบฟาบโอ้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่รุ่นใจเย็นไม่รุ่น โอ้โห สุมไก่ สุมไก่ฝั่งกันนี้ครับเข้าใกล้ไม่ใกล้ไก่ตื่น นี่ครับ นี่ นี่สุมไก่อยู่ฝั่งนี้ นี่ ด้านหน้าก็จะเป็น กระท่อมแล้วก็ ทุ่งนาบ่อป่า แบบโอ้โห ใกล้ไม่ได้ใกล้ไม่ได้มันมันโดด เขา หกตัวสามแสนมันอย่างนั้น แต่เข้าใกล้ไม่ได้มันโดดมันตื่น หกตัวสามแสนนี่
หกตัวสามแสน
โอ้โห
นู่นตัวนู้นน่ะนั่นน่ะ
มันไปใกล้ไม่ได้มันโดดมันโดดมันตื่นมันตื่นอย่า
นั่นน่ะเหมือนไอ้พ่อตาผม
มันเดี๋ยวมันโดดมันโดดลงด้วยเข้าไปไม่ได้มันโดดมันโดด
กระโดดตื่น
ตื่นคนตื่นตื่นตื่น
นู่นตัวนู้นน่ะ
ซื้อมาหกตัวสามแสน
หกตัวสามแสนพอจบเลิกไม่เอาแล้ว
ไป
คอคอมัน
พอพอ
มันนั่นนี่ไง
หกตัวสามแสนเราว่าจะไปอบไก่อบโอ่งหน่อยก็ไม่เอาแล้วครับ
มึงเนี่ยหาแต่เรื่อง
เดินทางกลับครับทุกคนครับ
วัดเดี๋ยวนำไปเดี๋ยวให้ไปดูสวนข้าวต้มใหม่
อ้าวเดี๋ยวไปที่ใหม่ดีครับคลิปนี้ยังไม่ยังไม่จบครับไปต่ออีกที่หนึ่งครับทุกคนครับ
เดี๋ยวให้วัดนำหน้า
ไปเสียส่งไปอีกที่หนึ่ง เราจะตามตูดเขาไป ไปทุกคนครับเราตอนนี้ก็จะเดินทางไปอีกที่หนึ่ง
ถ้ามีตังค์ตอนนี้ยังพอแตะได้นะ
ไปดูสวนอีก
ถ้ามีตังค์ตอนนี้
สวนกระท่อมอีกที่หนึ่ง สวนสวนกระท่อมไปอย่างนั้นครับทุกคนครับ
อีกปีสองปีไม่ต้องไปแตะแล้วนะ
ไปเดินทางต่อ
บอกว่าผมไม่ห่วง
โอ้เหนื่อย นี่เราก็จะเลี้ยวลงมาครับ บ้านตรงนี้ก็อยู่ลงหลังโรงเรียนจุฬาภรณ์ครับเนี่ยเพราะว่า โรงเรียนจุฬาภรณ์จะอยู่ด้านหน้า พ่อพ่อแกก็จะเป็นมอบที่ให้โรงเรียนจุฬาภรณ์ไม่รู้กี่ไร่ครับทุกคนครับ ที่แกอยู่ตรงนี้ล้อมรอบไปหมดนี่ เราจะไปดูอีกสวนหนึ่ง นี่ด้านนี้ครับนี่ ตรงนี้ครับโรงเรียนจุฬาภรณ์ โรงเรียนกินนอนของเด็กๆครับ โรงเรียนค่อนข้างดังในปทุมธานีลาดหลุมแก้วครับทุกคนครับ สายไปเราสายไป นี่
มาหลายห้อง
เราก็จะเลาะมาด้านหลัง ของโรงเรียนจุฬาภรณ์ นี่ครับ
ถนนเส้นที่เข้ามานี่ว่ะเดี๋ยวข้ามสะพานไปมัน
คนละเซนคนละเซน
อ๋อแต่เขาข้ามไปนี่ไหม
เออผ่านไปเลย นี่ครับ โรงเรียนจุฬาภรณ์ก็ยาวไปยันนี่ครับ
หลังโรงเรียนเลย
ยาวมาจากถนนอีกฝั่งหนึ่งครับนี่
เอาถนนนี่ของเพื่อนแล้วเนี่ย
นี่ครับ อ่า
ถนนนี่ก็
โรงเรียนจุฬาภรณ์
อ๋อนี่โอ้
เราก็จะไปดูสวนอีกสวนหนึ่งครับสวน กระท่อมว่าอย่างนั้นครับทุกคนครับอ้าวจอดเอาถึงแล้วเหรอ
นี่แหละมั้ง
โอ้นี่มั้งนี่น่าจะขุดใหม่ทำใหม่นี่ครับนี่ทุกคนครับนี่
สวนไม้นี่บอก ที่เพิ่นต้องมันต้องเอาไป
ข้างโรงเรียนเลย
ไอ้ป้าถ้าไม่พอวิ่งมาที่บ้านนะ
นี่ครับ คนดูแลสวนครับนี่
บ้านมาฟังที่เก่าอ่ะ
ผู้ดูแลและจัดการ
แล้วก็
สวน
อะไรขาดบ้าง
ตรงนี้ก็จะมีคลอง
ที่มันตายว่าอะไรขาดไหม
คลองดึงน้ำเข้ามา
โดดน้ำเล่นสบาย
คลองดึงน้ำเข้ามาได้สบาย
พอไม่พอใช่ไหมพวกอย่างอื่นพอไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไอ้
นี่คนดูแลสวนครับปลูกกระท่อม
งั้นเอาเอาเอาตามพวกนี้ใช่ไหม ได้ได้
นี่ครับปลูกตรงนี้ คือสำคัญคือแหล่งน้ำมันมี
เดี๋ยวถ้าไม่พอที่บ้านอ่ะ
ยังไงก็มีน้ำมันมีแน่นอนมันก็เลยสะดวกสบายกับการ
แต่วันนี้กิ่งพอใช่ไหม
เขาจะตอนกิ่งให้วะนี่ตอนกิ่งมาเรียบร้อยแล้วก็ปลูก
น้ำยางล่างอะไรพอหมด
ได้ต่อไป
ไป
อุปกรณ์พร้อม ไปไปทุกคนครับคลิปนี้คงประมาณนี้ครับเดินทางกลับ นี่ตรงนี้ก็หาปลาได้ธรรมชาติทั่วไป ไปแล้วครับทุกคนครับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ ฝากกันไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องนิยมชมทุ่งครับทุกคนครับไปแล้วครับ